ค่ะกลับมาในช่วงเวลานี้สำหรับนักลงทุนนะคะ เอาละมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวกลยุทธ์ตอนนี้เองตั้งหลักตั้งตัวกันอย่างไรนะคะกับคนคนนี้นะคะ นั่นก็คือคุณป้อมปิยพันธ์วงศ์ยะรานะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Stock Tomorrow หรือว่าเว็บไซต์ Stock Tomorrow นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยตอนนี้นักลงทุนโอ้โหเขาบอกเล่นยากมากเลยพี่ป้อม
อืม ครับ ยากเลยฮะ วันนี้ปิดเท่านี้ใช่ไหมฮะพรุ่งนี้กระโดดไป
เออใช่ค่ะ
ยี่สิบ จุด
ใช่ มีกลยุทธ์อะไรไหมพี่
มันมันมันมีสองอย่างตอนนี้ทางออกหนึ่งก็คือไม่เล่นสั้นก็คือหมายถึงว่าซื้อปั๊บกำไรเท่าไหร่
<laughs> ค่ะค่ะ อ๋อ
ก็ขายเลย
ไม่ต้องมางก
ไม่ต้องงกนะฮะ
ไม่ต้องเอาเป้า
ตีหัวเข้าบ้าน <laughs> นะฮะหรือไม่ก็เล่นยาวไปเลยฮะ
<laughs> ไม่ใช่ อ๋อแบบทิ้งไม่ต้องดูเลย
ครับทิ้งไปเลยใช่
อ๋อ ถ้าได้ถูกได้ของดีๆเก็บไว้
ด้วยของเก็บไว้แล้วก็ไปมองในแง่ของปันผลหรือว่าราคาที่มันขึ้นปีหน้าอะไรนั้นนะฮะก็จะไม่เครียดต่อกันคือช่วงนี้มันช่วง
อ๋อ
Impact
อืม
เหมือนเราอยู่ในเรือที่มันทะเลมันแรงนะฮะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวคลื่นกรีซบ้างเดี๋ยวคลื่นสเปนบ้างมามันก็จะเขย่านะฮะงั้นเป็นไปได้ที่จะเห็นหุ้นมันขึ้นยี่สิบลงยี่สิบขึ้นยี่สิบลงยี่สิบฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม โอ้ในในในแต่ละวันเลยนะ บางทีก็ไปกันแล้วอะไรเงี้ย
อืมฮะ ครับ
ก็ไปวิ่งตามเขาติดเลย
ติดเลย
พอตอนบ่ายก็ตกอะไรเงี้ย
ใช่ฮะมันเขย่าหัวใจ
อ๋อแต่ แต่ช่วงนี้มันจะอยู่นานไหมพี่ป้อมช่วงเขย่าแบบนี้นะคะ
ส่วนตัวนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างเมื่อวานเนี่ยน้องคนหนึ่งโทรมาบอกพี่ผมกำไรหุ้นตัวหนึ่งเอสโซกำไรได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราไงบอกโอเคก็กำไรให้เด็กขายก็ได้นะฮะถามว่ามันจะเป็นอย่างนี้นานไหมเขาถามมาผมบอกผมมองแง่เดียวคือยุโรปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะจบภายใน quarter เดียวใช่ไหมฮะงั้นมันอาจจะไปถึงปลายปี
อ๋อ เรื่องอาจจะไปจบแล้วอาจจะระเบิดตอนนั้นด้วยหรือเปล่า
นะฮะ คือตอนนี้อย่างมองว่าเดือนมิถุนาเนี่ยกรีซเองก็มีการเลือกตั้ง
ค่ะกลางเดือน
นะฮะที่แนวโน้มแล้วรัฐบาลไหนมาก็คงจะ
ไม่ได้ช่วยอะไรมาก
ทำตามเจ้าหนี้ไม่ได้
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเจ้าหนี้เองประกาศให้รัดเข็มขัดนะฮะประชาชนในประเทศก็ไม่ยอม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทางเดียวที่กรีซอาจจะต้อง
ออก
ออกจากยุโรปอะไรนั้น
อืม
เขารอบบอลยุโรปแต่ว่าตกยุโรป
ตก
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> แลกกันแลกกันให้คริสเข้ารอบ ส่วนทางด้านแต่เห็นบอกว่าในช่วงนี้เอง
ครับ
ความเข้มงวดของเจ้าหนี้เขาอาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์เขาลง
อืม
จากเดิมที่ให้รัดเข็มขัดติ้วติ้วตายกันเลยนะ
ครับครับ
ตอนหลังเขาอาจจะผ่อนปรนก็คือเคยใช้ล่าสุดกับสเปนใช่ไหมคะตัวนี้อาจจะผ่อนปรนให้กับกรีซหรือเปล่า
อืม ครับครับ เป็นไปได้ทุกอย่างฮะเป็นไปได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นกระแสของที่บอกว่าคลื่นลมมันแรงเนี่ยหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นวันนี้มันอาจจะมีข่าวว่าเจ้าหนี้จะโอเคอีกวันหนึ่งเจ้าหนี้ไม่โอเคแล้วนะ
อ๋อค่ะ ไซด์เวย์นะ ค่ะ
เนี่ยมันมันจะเป็นการสั่นสะเทือนแบบนี้แต่ว่าถามว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยพื้นฐานดี
ค่ะ
นะฮะประกอบกับความแข็งแรงของเอเชียของจีนเนี่ยยังดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างผมเองเนี่ยนอกจากทำ Stock Tomorrow เนี่ยยังทำรายการแกะ
ค่ะ
นะครับมันจะเป็น
ไปแกะหุ้นไทย
แกะรุ่นไทยนี่แหละทีเนี้ยเราเราได้สัมผัสกับ
<laughs> ค่ะ
ซี อี โอ ของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะได้
อ๋อค่ะค่ะ
feel อันหนึ่งก็คือเอ่อถ้า เทียบในตัวธุรกิจจริงๆของของบริษัทในเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ไปได้ดีอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเทียบในตลาดทุนเนี่ยเนื่องจากว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องพึ่งพากับ
อืม
ตลาดทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลามี
ค่ะ
Impact แรงๆจากวิกฤตยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะทำให้หุ้นเนี่ย มันแกว่ง ครับ
อืม ช่วงนี้ก็เลยยากหน่อยนะ
ก็ยากหน่อยนะต้องติดตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คืออย่างที่ผมว่าถ้าไม่เล่นสั้นตีหัวเข้าบ้านกำไรเท่าไหร่เอาก็ถือยาวๆนะฮะ
อืม หรือถ้ายังไม่ทำอะไรเลยล่ะคะ
ครับ ก็ก็สบายดีนะ
ถ้ามีตังค์เก็บไว้อะคะ
<laughs> มีมีตังเก็บไว้ก็
เก็บไปก่อนไหม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับ คุณม่อน
<laughs> อ๋อช่วยกันเลยนะ จะพากันไปเที่ยวแล้วนะคะ ไม่ทำอะไร คือหลายท่านเองบอกว่าเอ่อคือได้มีการลดพอร์ตตั้งแต่
<laughs>
พันสองร้อย จุด
ครับ
ตอนนี้ก็อาจจะมีเงินก้อนเตรียม
ครับ
ก็ให้เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้ามา
ก็ให้ก็ต้องใช้คำว่าพยายามก่อนผมเข้าใจดีนะคนที่ลงทุนหุ้นเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วพอมีเงินแล้วไม่สบายใจ <laughs> อ้ยากจะเข้าไปซื้อ
โอ อยากจะหาหุ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ
นะฮะ อาจจะเก็บไว้ก่อนดีที่สุดคือไม่ต้องลงมาเสี่ยงเขาบอกเวลาที่ตลาดมันเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรากำเงินสดเอาไว้เนี่ย
ค่ะ มันสบาย
เงินเรายังครบอยู่
เออเออ
นะฮะก็ก็ก็จะดีหรือว่าถ้าตัดใจไม่ลงก็คืออยากจะลงลงทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็หาหุ้นที่มัน มันขึ้นลง
พื้นฐานดี
พื้นฐานดีนะฮะแล้วก็ลงไม่ต้องเยอะส่วนหนึ่งนิดนึงพอครับ
ค่ะ ปันผลเยี่ยมอะไร ปันผลให้ทุกปี
ครับ อะไรประมาณนั้น
อืมประเทศไทยเราเอง ตลาดหุ้นไทยเราเองก็จะมีหุ้นในกลุ่มนี้ เยอะนะคะ
เยอะก็เข้าไปดูถ้าหาไม่เจอเข้าไปที่กลุ่ม เซ็ต เอช ดี ก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็นหุ้นที่ปันผลเด่นนะฮะเข้าไปเลือกดูสักตัวสองตัว
ค่ะค่ะ อืม อ่า แล้วก็เก็บไว้
ถือยาวๆรอปันผล
สภาพคล่องก็พอสมควรอ่ะ ไม่ใช่เป็นเรื่องหุ้นปันผลที่แต่สภาพคล่องไม่มีก็
อืม
ติด
ก็ติดไป
ขังเหมือนกัน ติดคุกเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็นั่นก็เป็นกลยุทธ์ เอ๊ะ ตอนนี้เองพี่ป้อมกลยุทธ์เทคนิคกลยุทธ์พื้นฐาน
ครับ
มันมันเป็นยังไงบ้างสับสนกันหมดไหมช่วงไซด์เวย์เนี่ย
เอ่อถ้าไซส์นี่ต้องเรียนตรงๆว่าคนที่เป็นเทคนิคอลเองก็เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเทคนิคเนี่ยอย่างหุ้นขึ้นมาเนี่ยสั่งสัญญาณบอกบอกให้ซื้อละนะฮะ พอซื้อไปปั๊บอ่ะหุ้นลงก็คือต้อง cut loss stop loss ไปนะฮะ
อืม
เอ่อ sideway เนี่ยเทคนิคอลไม่ชอบ
ค่ะค่ะ
นะครับ วิธีที่จะอยู่ได้คือต้องต้องมีวินัยแล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ที่มากกว่าสัญญาณเทคนิคอย่างเดียว
อืม
นะฮะซึ่งก็เหนื่อยนะครับสำหรับคนพื้นฐานเนี่ยคือถ้ามองแบบ
ค่ะ
long term ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยถ้าเทียบกับทั้งโลกนะฮะ เป็นตลาดที่น่าสนใจมากในตอนนี้
ดีที่สุดในโลกเหรอ <laughs> ขำเชื่ออย่างนั้นนะ
เอ่อ อยู่อยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดในโลก
<laughs> ค่ะ อ๋อจริงเหรอพี่ป้อมเอ้าคิด
ฮะ ในรอบปีนี้นะฮะ
คิดว่าม่อนพูดขำๆนี้
จริงๆก็
ค่ะ
กลุ่มทิปนะฮะ
ค่ะ
ไทยแลนด์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์
อ๋อยังดีอยู่ค่ะ
อาเซียนนี่คือกลุ่มที่ดี top ห้า ของประเทศไอ้ของของโลกนี้
ของโลก
ครับ
ในแง่ไหนทำไมมันดีอยู่
เออในแง่ ดัชนีที่ที่ขึ้นมาถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะอย่างยุโรปนี้ไม่ต้องพูดติดลบ
ค่ะ เออต้องต้องลบไปเรื่อยๆยุโรปค่ะ
นะฮะ ลบไปเรื่อยๆ อย่างญี่ปุ่นอย่างตลาดสิงคโปร์อะไรนี่คือก็ก็ไม่โดดเด่น แต่ว่าตลาดไทยเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเดียวกันเนี่ยบวกมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะฮะถือว่าแข็งแรงนะฮะเพราะว่า fund flow เข้ามาตลอดครับ
ก็ยังเป็นตลาดที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับนักลงทุน
เอ่อ ก็ระวังนิด
อ๋อ
<laughs> คือคือ
อย่าประมาทกันละกันนะคะคือมีเงินก้อนในกระเป๋าก่อน
อ่าอย่าประมาทเพราะว่า อะไรอย่างนั้นคือช่วงที่มันมันคลุมเครือเนี่ยนักลงทุนต่างชาติไม่ชอบอะไรที่เป็นสีเทา
ค่ะ เออ
เวลาควันเยอะๆเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะต้องขายหุ้นออกไปก่อน
ค่ะ อันนี้ควันจากต่างประเทศเนาะ
ควันต่างประเทศ
ไม่ได้ควันในบ้านเรา
ครับครับอืม
ก็ยังชั่วหน่อยควันต่างๆที่เขามองว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่มีแล้วนะมีไหมพี่ตอนนี้
สำหรับในบ้านเราอะฮะ
ค่ะ
บ้านเราผมว่าถ้าเรื่องอื่นๆนอกการเมืองต่างชาติไม่ค่อยมอง
อืมอืม ค่ะ
อย่าง แรงๆเขาก็ยังเข้ามาซื้อได้ฮะ
ลืมไปลืมไปทุกที <laughs> ตอนนี้เองนะคะเราคุยกับพี่ป้อมแล้วเรามาดู พี่ป้อมเนี่ยจริงๆแล้วก็มีเขียนหนังสือด้วยหุ้นห้าเด้งนะคะ
อืม
ซึ่งก็เป็นการรวบรวมประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องกลยุทธ์ในรูปแบบของพี่ป้อมนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งทางรายการก็จะมอบให้กับคุณผู้ชมสำหรับหุ้นห้าเด้งตัวนี้นะคะถ้าเรามาเล่นเกมกันดีกว่าพี่ป้อมนะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมนะคะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะหรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ นะคะโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะว่าหุ้นในดวงใจของพี่ป้อมคือตัวไหน
วันนี้เลยเนาะ
วันนี้เลยโทร
หุ้นวันนี้เลยโอเค
ก่อนเอ่อเดี๋ยวก่อนจบคุยกับพี่ป้อมเราก็จะเฉลย
ครับ
ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะหุ้นห้าเด้งก็เผื่อเราได้ห้าเด้ง <laughs> หุ้นประเทศไทยตลาดหุ้นที่ดีที่สุดในโลกนะคะเราจะได้เลือกหุ้นได้วิธีการเลือกหุ้นของพี่ป้อมเองเป็นแบบไหนยังไงทำไมถึงได้ได้ห้าเด้งเด้งขึ้นหรือเด้งลง
อืม
<laughs> มีทั้งสองรูปแบบลองดูนะคะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ก็อาจจะเป็นประสบการณ์หนึ่งแล้วก็เป็นโอกาสด้วยนะคะที่ เสาะแสวงหาสำหรับนักลงทุนไทยในตอนนี้นะคะโทรไปเลยนะคะเดาพี่ป้อมว่าหุ้นในดวงใจของพี่ป้อมเองคือหุ้นอะไรนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด หก เดี๋ยว ศูนย์ แปด เอาเอาเบอร์เดียวพอแล้วล่ะรีบโทรไปตอนนี้นะคะเราก็จะแจกหนังสือหุ้นห้าเด้งให้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ทายใจพี่ป้อมถูกและคนที่ทายถูกเนี่ยอนาคตรุ่งแน่
ครับ <laughs> กระซิบหน่อยไหมว่าผมชอบหุ้นเล็กๆฮะ
หุ้นเล็กๆเพราะเพราะเล็กจะห้าเด้งใช่ไหมพี่
มัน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 เวลาขึ้นมันแรง อ่านะฮะแต่ว่าช่วงยังไม่ขึ้นบางทีอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอแต่เวลาไปเล็งมันเล็งแบบไหนหุ้นพวกนี้
อืม เล็งเราก็หาโดยข้อมูลจากตลาดนี่นะฮะคือจริงๆแล้วหลักกระซิบนิดนึงหลักของผมเนี่ยผมดู
ค่ะ
price per book value มาก่อนแล้วที่เหลือไปดูว่ามันจะ
ค่ะ
turn around ไหม
อื
นะฮะหลักก็คือประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถือยาวๆนิดนึงนะครับ
ม ยาวขนาดไหนคะพี่
เออผมมีคติประจำตัวเองว่าหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อเราต้องถือได้เกินสามปี
โอ้
ดูดูยาวใช่ไหม
โอ้
แต่
ว้าว
มันมันเป็นกลยุทธ์ผมไงคือไอการที่เรามีมุมมองอย่างนั้นวันที่ซื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกไม่เดือดไม่ร้อนถ้า
เกิดอะไรขึ้น
ถือไปปีหนึ่งแล้วมันไม่ขึ้นก็เฉยๆเพราะว่าเราวางไว้แล้วว่า
อ๋อ
สามปีอยู่ได้
ค่ะค่ะเออเออ
นะส่วนใหญ่เราจะไม่ถึงสามปี
อ๋อก็เด้งมาเลยเหรอพี่
ครับ มันก็มาก่อนฮะครับ
อ๋อสามปีพี่
ครับอย่างตัวหนึ่งในหุ้นห้าเด้งตรงเนี้ยผมผมเขียนไว้ไลมอนแลนด์เนี่ยผมไปซื้อตอนสามสิบตังค์ไปขายตอนบาทกว่า
ค่ะ
อันนี้นี่คือจบไปแล้วนะฮะ
อ๋อ กี่ปีคะพี่
เอ่อซื้อตอนสองพันแปดขายประมาณสองพันสิบ
แปดเก้าสองปีกว่า
อ่าสองปีมันได้ห้าเด้งผมว่าโอเคนะ คือ
อืมคุ้มเนาะ
คือเอ่อมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าถ้าไอการเข้าไปเทรดนะฮะเทรดบอกว่ากำไรเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะเก่งๆเลยกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีหนึ่งได้เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ
อืมอืมค่ะ
โอกาสได้บ้างเสียบ้างก็มีนะแต่การไอ้ถือหุ้นที่ผมมองว่าอนาคตมันจะโตเป็นสี่ห้าเท่าตัวเนี่ยใช่
อืม ค่ะ turnaround อ่าฮะ
ผมถือแล้วผมไม่ต้องทำอะไรผมใช้ชีวิตอย่างอื่นได้
อ๋ออ๋อก็ดี
ก็ ก็จะมองอย่างนี้นะฮะ
อืมเผื่อหนึ่งล้านอาจจะได้ห้าล้าน
ก็ก็อย่างนั้นลองดูไหมฮะ
คร่าวๆคร่าวๆลองดู มาเลยนะคะคุณผู้ชมว่าหุ้นห้าแดงที่พี่ป้อมจะให้ท้ายรายการนั้นคือหุ้นตัวไหนนะคะดิฉันบอกใบ้เอ้ยไม่ใบ้ดีกว่า
อืม
<laughs> เป็นหุ้นตัวเล็กๆซึ่งหลายคนฟังแล้วเมื่อกี้ฟังพี่ป้อมเฉลยข้างนอกรายการดิฉันยังอ๋อจริงเหรอ
ครับ อ่ะจริงอ่ะ แล้วผมผมมีคติประจำตัวนิดนึงคือหุ้นตัวไหนที่ผมบอกว่าผมจะซื้อแล้วคนบอกว่าอ๋อจริงเหรอจะซื้อหุ้นตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าโอเค
อ๋อจริงค่ะมีคติมีเคล็ดอย่างนี้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่คือคือถ้าผมจะบอกซื้อหุ้นตัวนี้แล้วมีคนสวนมาว่าเอ้ยโอ้โหตัวนี้สุดยอด
ค่ะ เฮ้ย ไม่ซื้อแล้ว
ไม่ไม่ไปซื้อแสดงว่าหุ้นตัวนั้น
มีคนเข้าไปไปหมดแล้ว
ไม่แน่ เข้าไปแล้วอืมครับ
อืมเออดีดีนะต้องคิดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะเวลาจะซื้อหุ้นห้าเด้งนะคะคือพยายามเลือกหุ้นที่คนเอ๊ะไม่เอาแล้ว
ดีไหมฮะ อ่า
อืม
ครับ
อืม
แต่แต่ไม่ใช่หุ้นที่ขึ้นโดนขึ้นไปแรงๆแล้วก็
ค่ะค่ะ
กำลังทุบลงมาอย่างนั้นไม่เอานะฮะ
อ๋อให้เขาอยู่นิ่งเนี่ยเตี้ยสนิทอยู่ปีก่อนนานๆ
ให้เขานิ่งๆ ใช่ นะฮะครับ
อ๋อ
แล้วคนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่
เหรอ
ครับ อืมฮะ
คิดว่าอย่างนั้น
อ่าลองดูฮะลองศึกษาดูอืมครับ
ค่ะ อ่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะดูตอนท้ายรายการเผื่อจะได้หุ้นห้าเด้งไปกับพี่ป้อม พี่ป้อมเราก็อยู่ในวงการหุ้นมานานกันหรือยังคะตอนนี้
ครับ อ่าผมประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วนะคะก็ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งอะไรมากมายกันเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เห็นว่าพี่ป้อมก็จะมีโครงการให้กับนักลงทุนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คือ
อืม ครับ
โครงการอะไรยังไงคะ
ก็ผมเองคือจริงๆแล้วผมเป็นเจ้าของเว็บไซต์ Stock Tomorrow เป็นผู้ผู้ก่อตั้งแล้วก็มีคนมาช่วยกันประมาณหนึ่งนะฮะสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่ปีแรกตั้งแต่ทำเว็บไซต์ก็คือทำ
ค่ะ ค่ะ
meeting
อ่ามีการพบปะ
Meeting and Party
อ่าเฮ้ยคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยพี่ป้อม
นะฮะเรา
<laughs> ดิฉันก็ชอบไปกินไปเที่ยวไปหาเงินด้วยกันนี่แหละ
ด้วยด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่าคือนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคนที่ประมาณหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
มีมุมมองมีแนวคิดที่โอเคอยู่ระดับส่วนบนของประเทศอันนี้พูดแบบไม่ได้เอาใจทุกคนนะฮะ
นักลงทุนส่วนใหญ่ก็มีความรู้
มีความรู้มีเงินมีอะไรหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าจะต้องเพิ่มเติมก็คือสังคมนะฮะจะมีกี่ครั้งที่นักลงทุนหลายๆเจอกันแล้วได้คุยในเรื่องเดียวกันที่มันถูกคอีกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ม อารมณ์กันเข้าใจกันนะโอ้อยู่บนดอยนะ
มีอารมณ์ร่วมกัน
เออ ตอนนี้เออซื้ออะไรเงี้ย
ถูก
มันมันได้ใจกันนะ
นะฮะ หรือว่าบางประเด็นคำถามง่ายๆที่เราอาจจะไม่มีคำตอบนะฮะบางครั้งมาเจอเพื่อนคนหนึ่งคุยนิดเดียวก็จะมีอ๋อโอเคเนี่ยตรงนี้มันสามารถปรับปรุงการลงทุนของเราได้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
นักลงทุนส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเทรดเองที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทำได้พอทำได้ก็คือเป็นศูนย์กลางในการจับคนทุกคนเนี่ยมาเจอกันเป็นเพื่อนใหม่กันนะครับเราก็ใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Stock Tomorrow เนี่ยเป็นเบสเป็นฐานแล้วก็
อืม
ประชาสัมพันธ์ว่าวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรามาเจอกันที่ดุสิตธานี
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ตอบรับดีนะจองมาประมาณสามร้อยกว่าคน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ ดีค่ะ
เเราตั้งเป้าไว้ประมาณห้าร้อยคนนะฮะ
ค่ะ
นั้นถ้าท่านไหนสนใจนะ
อืม
ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Stock Tomorrow
ค่ะ
ครับ
search ไปใน Google ก็ก็เห็นเหมือนกันนะ <laughs> หา Stock Tomorrow นะคะ
ครับ
ค่ะเผื่อวันที่สามช่วงกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
อ๋อค่ะ
ฮะกะกลางคืน
ช่วงวันวันไหนนะ
วันเสาร์ฮะ
วันเสาร์ช่วง meeting ตอนวันเสาร์นะคะ
ครับ ใช่ฮะ
ก็สบายๆกันนะคะ
สบายสบายมีเอ่ออาหารเครื่องดื่มเต็มที่
อาหาร ดื่มอะไรคะ
ทุกอย่าง
<laughs> ดื่มจนถึงห้าทุ่ม
<laughs> คงคงไม่ใช่
ค่ะ ดื่มน้ำไม่ไหวนะ
คงไม่ใช่น้ำเปล่านะฮะครับนะฮะแล้วก็มีสาระด้วยก็จะมีทีม Stock Tomorrow ก็คุณแพทที่มาบ่อยๆคุณภาวิทย์ก็มานะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ มีใครไปบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
คุณปุยคุณหยงนะฮะ
ค่ะ
คุณ สี่ สี่ จี ซึ่งเราอุบไว้ก่อนว่าเป็นใครแต่เป็นคนดังทั้งหมดเลยสี่ท่าน
อ๋อ
ตัวย่อขึ้นต้นด้วย G ทั้งหมดสี่คน
โอ้ย
ฮะสนุกฮะงานนี้ทั้งสาระแล้วก็บันเทิงครับ
เดี๋ยวไปเจอกัน อืม <laughs> เดี๋ยวขอไปด้วยนะพี่
มีรางวัลด้วยแจก iPad ด้วย
อ๋อ iPad ด้วย <laughs> ก็ไปไม่ได้ไปเปล่านะคะ ไปเขาเอาหุ้นแหละพี่
เอาหุ้น
คุ้มกว่า iPad ถ้าได้หุ้นเด็ดๆห้าเด้งแบบพี่อ่ะ
เชื่อว่าไปเจอเพื่อนใหม่เดี๋ยวเขาก็มีบอกให้ว่าตัวไหนดี
<laughs> ก็หวังว่าสิบปีที่ผ่านมาของพี่ป้อม
ครับ
กับที่มองว่าภาพตลาดหุ้นไทยว่าดีที่สุด
ครับ
ณขณะนี้เอง
ณตอนนี้ฮะครับ
ก็อาจจะเป็นโอกาสนะเผื่อจะได้เขาเรียกว่าได้เงินก้อนเงินกำเก็บกันไว้ด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมจะสนใจเข้าไปที่ Stock Tomorrow นะคะเว็บไซต์นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเอ่อทางรายการเองก็พยายามที่จะสร้างสังคมด้วยกันนะคะพี่ป้อมที่จะ
อืมครับ
มี meeting ไปเจอเจอนี่จะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ๋อฮะน่าสนใจจัง
ค่ะ
ฮะ
พาไปเที่ยวเอ่อเขาเรียกทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะแล้วก็เสร็จจากทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็บินกลับมาเที่ยวต่อที่
อ๋อ
ช็อปของแบรนด์เนมกันต่อแถวโตเกียว
แสดงว่าไปฮอกไกโดใช่ไหม
ไปฮอกไกโดก่อนค่ะ
โอ้ฮอกไกโดนี่เขาบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยคือใครไปแม้แต่คนญี่ปุ่นยังบางคนยังไม่เคยไปเลยใช่
แล้วก็บินกลับมาอีก ต้องรอใช่ใช
เขาบ่อกว่าไปเหมือนไปยุโรปเลย
อืม
คือจะหลุดสไตล์ไปเป็นยุโรปนะฮะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากนะ
นั่นแหละ
ถ้าถ้าถ้าว่างนี้เดี๋ยวขอไปด้วยนะฮะ
ค่ะ เป็นแฟนรายการของ Business Line Life จัดเต็มจัดให้เป็นพิเศษ Exclusive เฉพาะด้วยนะคะ
อืมครับ
เพราะจะได้ดูแลกันแบบถึงกันจริงๆ
ครับ
ก็เอาจำกัดด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เองพี่วันก็เดี๋ยวช่วงหน้าเจอพี่วัน ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวของฮอกไกโด ซึ่งราคาก็กันเองกันเองด้วย ราคาคือไม่เอากำไรหรอกเอามั่นนะคะ
ครับ
โทรไปหาพี่วันกันที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ค่ะแล้วส่วนท่านที่ทายใจพี่ป้อมถูก พี่ป้อมบอกมาเลย แล้วหุ้นเด็ดหุ้นเด้ง
เออผมชอบ Bland
ดิฉันต้องบอกอี จริงๆเลยนะ
<laughs> ตอนนี้นะตอนนี้นะอ่าครับ
มีแรง ค่ะเพราะอะไรคะพี่
เออเขาบอกอย่างผมเนี่ยผมซื้อหุ้นเนี่ยผมไม่รักหุ้นตัวไหน
ค่ะ
หรือเกลียดหุ้นตัวไหนนะฮะโดยเหตุผลใดๆ
ซื้อเพราะ ค่ะ
ผมจะดูว่าหุ้นเนี่ยมันถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า
อ๋อดีดีค่ะ
คือถ้าหุ้นตัวนี้ราคามันขึ้นไปสูงแล้วนะฮะผมก็อาจจะไม่ชอบแล้วแต่ณจุดเนี่ยผมมองว่าหุ้นตัวเนี้ยคือจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
asset เยอะนะฮะเพราะว่ามีที่ดินอยู่ไม่ว่าจะเป็นตรง
ค่ะ
Impact ปัจจุบันนะฮะหรือว่าตรงศรีนครินทร์
ค่ะอ๋อค่ะ อืม
ผมลุ้น story อยู่อันนี้ไม่มี insight นะฮะแต่ที่ผมเกาะติดหนึ่งก็คือ
ศรีนครินทร์ตรงไหนพี่
ศรีนครินทร์ตรง
พัฒนาการ
ตรงซอยกรุงเทพกรีฑาคือ
ออกไปทางสุวรรณภูมิหรือเปล่าคะ
อยู่ใกล้กว่านั้นเยอะฮะคือบางกะปิเนี่ยถ้าเลี้ยวเข้ามาตรงลำสาลี
กำลังต่อจิ๊กซอว์โปรเจกต์หนึ่งอยู่กำลังมีโปรเจกต์เกิดขึ้นด้วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวบอกใบ้พี่ป้อมหลังรายการ
ผมผมกำลังบอกว่าตรงนั้นเนี่ยกำลังจะมีถนนแปดเลนตัดืผ่าน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ ม
นะฮะซึ่งตอนนี้รองบรัฐบาลอยู่อันนั้นคือ story ที่เราเก็งนะฮะ
ค่ะเก่งกันไว้ค่ะค่ะ
ว่ามันจะมีหรือไม่มีไม่ทราบนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นแน่ๆคือการพยายามทำให้งบมันล้างขาดทุนสะสม
สวยงาม อ๋อค่ะ
เพื่อปันผลอันนี้ผมว่า
ค่ะ
น่าลุ้น
ตอนนี้หกสิบเจ็ดตังค์นะคะพี่ป้อม
ครับ
พี่ป้อมกะถือกี่ปีคะ
ซื้อตัวหนึ่งสามปีถือให้ได้แต่มันมันมันอาจจะมาเร็วกว่านั้นก็ได้
บี บีแลนด์เหรอคะ
นะฮะ
โอ้โห
<laughs>
ซื้อต้นทุนเท่าไหร่ของพี่อะ
เอ่อจริงๆแล้วผมผมผมเคยซื้อขายไปแล้วนะฮะจบไปแล้วตั้งแต่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้คือไม่เคยมีหุ้นตัวนี้อยู่แล้ว
ก็ก็มันไฮปีนี้แค่เจ็ดเจ็ดตังค์เองนะ
ขายไปปีที่แล้ว
ขายปีที่แล้วเท่าไหร่พี่
มันมันเกินบาทบาทสิบสตางค์อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะอืมอืมก็มาซื้อใหม่
ซื้อใหม่อะไรอย่างนั้นนะฮะอันอันนี้บอกได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ บอกไปเถอะของลงทุนจริงๆไม่ได้ไม่ได้หลอกเนาะเออค่ะ
ฮะฮะ ครับอืม
ก็ก็ซื้อใหม่ช่วงช่วงราคานี้ใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
อื
ประมาณนี้นะฮะอืมครับ
ม ก็ก็พี่ป้อมเป็นนักลงทุนไงก็เผื่อนักลงทุนจะได้ตามนักลงทุนไม่ได้ไปตามใครนะคะ
อืม <laughs> ถามว่าสนใจตอนนี้ก็ตัวนี้แต่เราเองก็ไม่ได้ซื้อตัวเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มีลงทุนไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันหลายๆตัวนะครับอย่างผมถือหุ้นประมาณห้าตัว
อ๋อก็ได้ดูแลลูกได้ครบเนาะเหมือนลูกอะนะ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าครับครับ
ว่าตัวไหนขึ้นบ้าง
ก็จัดนิสัยของแต่ละตัว แต่ละกลุ่มเอาไว้
ค่ะ
จะไม่เอาแบบนิสัยเหมือนเหมือนกันห้าตัวนี้ไม่เอา
อืม
นะบางตัวก็เป็นหุ้นใหญ่เล่นตามฟันโฟ
ปันผลอ่าค่ะอ่า
อ่าครับก็มีครับ
ไอตัวที่ปันผลเยี่ยมก็เก็บไว้
อ่าก็เก็บไว้
ไอตัวที่เก็งกำไรซื้อมาขายไป เอามันมันก็ตัวหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ตัวหนึ่งก็มองถึงสองสามเด้งห้าเด้งอะไรอย่างนั้นก็อีกอีกกลุ่มตัวหนึ่งฮะครับอืม
ก็ก็ก็เก็บไปเลย อ๋อ ค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะพี่ป้อมอ่ะนักลงทุนที่ฟังรายการของเรา ดิฉันก็เชื่อว่าน่าจะได้เกร็ดความรู้และเคล็ดลับจากพี่ป้อมไปนะคะซื้อหุ้นห้าตัว
ครับ
เอานิสัยแตกต่างกันไปเหมือนลูกเลยนะ
อืม
แล้วก็หุ้นห้าเด้งที่บอกไปเมื่อสักครู่
<laughs> ครับ
ได้ครบพี่ป้อม
ครับ
ค่ะ เดี๋ยววันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ก็ไปงานพี่ป้อมด้วยวันเสาร์
เชิญด้วยนะฮะครับ
เพื่อไปเจอแฟนๆรายการพี่ๆหลายๆท่านก็น่าจะไปกันนะคะ
สนุกฮะงานนี้ครับ
จองกันด่วนเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าเห็นแฟนคลับของพี่ป้อมเองก็เยอะเหมือนกันนะคะแฟน Stock Tomorrow ค่ะค่ะสำหรับนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยว